เราเกี่ยวแบบช้านะครับ ไม่ได้เร็วไม่ได้เร่งรีบก็ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้เราประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดดีรถคูโบต้าครับ ยอมรับเลยเพราะว่าทั้งรถไถนะครับ ใหม่ๆเนี่ย รถเกี่ยวข้าวก็ประหยัดครับ เอาให้นี่เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ที่ไปให้ไม่เลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ตามติดชีวิตกันต่อครับ ชีวิตรถเกี่ยวนะครับ ของทีมงานช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ วันนี้เราทำการเกี่ยวนะครับ เป็นข้าวนาปีนั่นแหละครับ แต่ว่ามันเกี่ยวเร็วกว่าเพื่อน นะครับ เพราะว่าข้าวมันสุกเร็วกว่านะครับ เขาบอกเป็นเขาไว้แสงมาสั่น สวัสดี FC แฟนคลับเด้อทั้งบ้านแน่ดีสั่งบงเด้อ ท่านเบิ่งกันคนละซับก็สิเป็นแสนนั่นละปันนี้ <laughs> เออ บ่มันตัวกันบ่เนาะ กด ติดตามครับ เอาให้ฮอดมือเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วยกันเบิ่ง สนับสนุนลูกหลาน เลยไปกองไทยทำมืออาชีพอยากได้อยู่เด้อ ว่ากัน 4K เอาบักชัดเอี่ยมอ่องอรไทยเลย ขณะไทยทำนี่มันต้องกลางร่มเนี่ยมันร้อนครับไม่ใช่อะไรหรอกมันร้อนเครื่องมันร้อนแล้วมันก็จะ มืดจะวูบไปเลยนะครับ มันก็เลยมีเงาของลมนะครับเห็นไหมครับ มันต้องยกคอสูงมากนะครับเห็นไหม นะครับ ยกข้อสูงได้พี่น้องกัน ที่ฟางไงนะครับ มันจะตกออกมาเอาเริ่มมีอัดอยู่ด้วยพี่น้องเอ้ย น่าจะเสร็จเร็วแล้วครับ แปลงนี้ ก็ลายเล็กๆนะครับ ภาพที่ท่านรับชมอยู่นี้นะครับ เป็น รถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 นะครับ ตัวขนาด 69 แรงม้าหรือ 70 นะครับไม่เกินนี้แหละครับ แต่ว่าชื่อทางการตลาดเขาก็จะอยู่ที่ 69 แรงนะครับ เป็นรถอุ้มนะครับ ซึ่งแต่เดิมมันจะมีรถบรรจุกระสอบ แต่นี่ผมไม่เห็นแล้วนะครับในตลาดผมไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่นะครับ จะเป็นตัวเล็กกว่านี้ก็ DC 35 นะครับ ก็ประสบความสำเร็จตามสมควรนะครับ ของ รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ เป็นรถเกี่ยวประจำทีมงานของช่องเราเองนะครับ ซื้อมาเพื่อถ่ายทำ YouTube โดยเฉพาะนะครับ <laughs> นะครับ ประธานคุมทุนนะครับ เห็นไหมครับคอไม่ต้องยกสูงมากนะครับ เกี่ยวข้าวแถวอีสานเนี่ยนะครับ ดูฉากสวยๆครับประกบเลยครับ ฉากกันไปเลย เฟี้ยงมันอย่างอันอยู่เด้พี่น้อง ฝุ่นเยอะครับ ผมต้อง ใช้ผ้าปิดจมูกด้วย ว่ามันย่านโควิดเด้อ มันฝุ่นหลายครับรถเกี่ยวข้าวเพราะประกันการลงสีอะ เราเกี่ยวแบบช้านะครับ ไม่ได้เร็วไม่ได้เร่งรีบก็ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้เราประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดดีรถคูโบต้าครับ ยอมรับเลยเพราะว่าทั้งรถไถนะครับ ใหม่ๆเนี่ย รถเกี่ยวข้าวก็ประหยัดครับ เอาให้นี่เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ที่ไปให้ไหมล่ะ วัยรุ่นกำลังสร้างตัวครับ บ่เฮ็ดเองกะ บ่มีกินได้พี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ยังไม่บ่มีคนมาเฮ็ดให้เฮาได้ครับ นะครับ เราต้องสร้างเองต้องหาเองนะครับ ไม่มีใครมาให้อะไรเราฟรีๆนะครับ นี่คือปณิธานของช่องที่ทำนะครับ คุณพ่อสร้างไว้ให้แล้วนะครับ ก็ต้องบริหารก็ต้องทำต่อ นะครับ ทั้งชีวิต ลำบากนะครับ รับราชการก็ไม่เคยได้ขับรถ รู้ๆกับเขานะครับ ก็มาทำอย่างเงี้ยแหละครับ
ก็ได้เอาอันนั้นมา
เดี๋ยวไปกิน ทุ่งอื่นต่อนะครับ เห็นไหมครับมันไหลเรื่อยๆๆมานั่งเอียงเอียงนิดนึงเห็นไหม แต่ก่อนมันจะไหลตรงลงตรงนะครับ น้องไปปรับใหม่แล้ว น่าจะเสร็จเร็ววันนี้น่าจะได้เข้าบ้านเร็วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานใหญ่รออยู่ ช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรนะครับ ขอขอบพระคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ยอดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องไอ้จะเฝ้าจะสิทิมกันเด้อ นะครับ เบิ่งกันได้คือน้องออฟเด้อ น้องออฟเพิ่นเฮ็ดช่องดีเด้อ น้องไส้ผมอีกคนหนึ่งนะครับ ช่อง YouTube ทำเกษตรง่ายๆสไตล์วีรจักรนะครับ เรื่องมันสำปะหลังเด้อ นะครับ section นี้ขอจบเพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ